สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับป้าคำพันธ์ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเจ้ามือบ่รับ ป้าคำพันธ์แกถูกเลข61ครับ อาจจะได้บ่หลายแต่ก็ยังได้พอใช้อยู่เพิ่นว่า ยังได้พอเงินมาเซาตุ่ม กับผมอยู่เพิ่นว่า งวดเมื่อกี้ครับป้าคำพันธ์แกฝันว่า แกอยากซื้อเลขมากในความฝันแล้วก็เจ้ามือไม่รับครับ หนึ่งในนั้นคือมันเป็นเลข061ที่ว่าป้าคำพันธ์แกไปซื้อในความฝัน แล้วเลขมันก็ออกเลขล่างครับ61ทำให้ป้าแกได้โชคไป งวดนี้ เราก็ฝันครับว่า มีผี คนหนึ่ง มีผีอ่ะ ใช้ให้ป้าไปซื้อเลข แล้วพอไปซื้อเลข เจ้ามือก็ไม่รับอีกแล้วครับ อาจจะออกเหมือนกันกับงวดที่ผ่านมาก็ได้ งวดนี้ บอกเลยครับว่า ตัวเดียว บน ตัวเดียวล่าง นี่คือเลขที่ว่าป้าคำพันธ์เห็นในความฝัน ป้าเราฝันตั้งแต่หลังจากที่ว่าเลขออกเลยนะครับ แล้วเราก็มาฝัน เพิ่นเนี่ยบอกว่าเพิ่นเนี่ย กำลังนั่งกินข้าวอยู่แต่ไม่รู้ว่านั่งกินข้าวอยู่ที่ไหน จำได้แค่ว่า ในผ้ากับเขาน่ะ มีปลาปิ้ง ปลาขาวปิ้งปลาตองปิ้ง ปลาแบบหลายๆอย่างน่ะแล้วก็จิ้มน้ำพริก เอาพริกผงลงแล้วก็น้ำปลามะนาวลงเป็นแบบบ้านๆโอ้บอกแล้วก็หิว เพิ่นน่ะนั่งกินข้าวอยู่ แล้วก็นั่ง เอาปลาจิ้มก็แล้วกิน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 อยู่ แล้วจู่ๆมี คนเดินมา แล้วก็ยื่นกระดาษให้แล้วพูดกับป้าคำพันธ์ว่า นาง ไปซื้อเลขให้ยายแน่ ไปซื้อเลขให้ยายแน่แล้วก็ยื่นกระดาษให้กับป้าคำพันธ์ ป้าคำพันธ์ เล่ากับกินข้าวอยู่ รู้ไหมครับในความฝันคือ ป้าแกก็ เอาข้าวเหนียวเอาแจ่ว เอาปลาครับ ถือไปด้วยแล้วแกก็กำเลขไปด้วยแกก็เอาปลาจิ้มแจ่วแล้วก็กินแล้วข้าวเหนียวกินครับอีกมือนึงเพิ่นก็กำกระดาษเลขไว้ แล้วแกก็เดินไปครับเดินไปเดินไปเดินไปถึงร้านค้าเสร็จ ป้าคำพันธ์ ยื่นกระดาษให้เจ้ามือ แล้วเจ้ามือบอกว่า ไม่รับ ในความฝัน แล้วป้าคำพันธ์ก็ยืนหน้างง ว่าเป็นอย่างคือบ่รับ แค่ยืนงงเฉยๆในความฝัน แล้วก็หยิบกระดาษกลับคืนมา แล้วก็เดินมาตรงที่ว่าตัวเองนั่งกินข้าวอยู่ แล้วก็ งงว่าทำไมเขาถึงไม่รับ แล้วป้าคำพันธ์ก็กินข้าวด้วยมือนึง อีกมือนึงก็เปิดดูกระดาษด้วยว่าทำไมเขาไม่รับ ตัวเลขที่ว่าป้าคำพันธ์แกเห็น3ตัว บนน่ะหางเดียว เลขล่าง ก็หางเดียว แล้วแกก็เดินมาเดินมาเดินมาก็ยังแนมอยู่ว่าเขาคือบ่รับวะเขาคือบ่รับวะเจ้ามือเขาบอกว่าไม่รับไม่รับ แกก็เดินมา แล้วกะจะบอกกับ ยายคนนั้นบอกว่าเขาบ่รับเด้อแต่แกก็เดินมาตรงที่เดิม ก็ไม่เจอกับผู้หญิงคนแก่ๆคนนั้น แกก็ไม่สนใจครับ แกก็กินข้าวต่อ กินจนอิ่ม แล้วก็แกก็วางกระดาษไว้ตรงไหนที่ว่าเป็นป้าย่างอ่ะแหละ นี่คือความฝันของป้าคำพันธ์ นั่งกินข้าวอยู่แล้วจู่ๆมีผู้หญิงคนแก่ครับ เดินมาแล้วก็บอกว่า นั่งนั่งนั่งไปซื้อเลขให้แน่ แล้วก็ ย่างไปซื้อพร้อมกับ ปลาข้าวเหนียวแจ่วก็จิ้มไปด้วยเดินไปด้วยพอไปหอดยื่นกระดาษให้แล้วเจ้ามือเขาก็เปิดดู แล้วเขาก็บอกว่า ไม่รับ แกก็เดินกลับมาครับ แล้วก็มาดูเลข ก็เห็นเลข บนอ่ะ3ตัว เลข3ตัวบนอ่ะหางเดียวคือเลข936เลข2ตัวคือเลข14นี่คือป้าคำพันเห็น936และก็14ตัวเลขในความฝัน มีแค่นี้ครับ ฝันแค่นี้ แต่แกบอกว่า แกไม่รู้สึกเดือดร้อน แกไม่รู้สึกกังวล แกไม่รู้สึกอะไรครับในความฝัน แกรู้สึกว่าแกกินข้าวน่ะ อร่อยมาก แกเดินไปครับ แกก็กินข้าว แกก็เดินไป แกเดินกลับ แกก็มากินข้าว เดินมาจนมานั่งกิน แกบอกว่าในความฝันนี่คือ แกอร่อยมาก ปลาย่าง ปลาขาว พวกปลาขาว พวกปลาเข็ง พวกอะไรครับ เยอะมาก แล้วแกก็จ้ำ แจ่วบ้านๆนะครับ กิน แกบอกว่าอร่อยมากๆ กับข้าวย่างปลานะคือมันก็ร้อนๆอยู่ ข้าวเหนียวก็ร้อนๆอยู่ บรรยากาศเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ทุ่งนา เหมือนกับอยู่ริมห้วย แต่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน รู้แค่ว่ามันลักษณะเหมือนกับริมห้วย เป็นห้วยบานเฮ้าสินะครับ แกก็นั่งกินอยู่ข้าง ห้วยประมาณนั้น แต่ไม่รู้ว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แต่ในความฝันนี่คือแกบอกว่าแกก็เดินจากตรงที่ว่าแกกินข้าว แล้วก็ลุกขึ้นมา มาซื้อ แกก็ไม่รู้จักแม่ค้าคนนั้นนะ ไม่รู้จักแม่ค้า แต่กะฮู้แต่ว่าเขาบ่รับ แค่นั้นเอง นี่คือความฝันของป้าคำพัน ก็งงอยู่ว่าคือฝันคือเก่าว่ะเพิ่นว่า นี่คือแกฝันหลังจากที่เลขออกเลยนะครับแกฝันหลังจากที่เลขออกเลยแกก็เลยว่าแกก็ บ่ฮู้ดอกเด้อว่าเลขมันจะออกตัวหยังแต่ว่าเห็นในความฝันคือเม็ดเดียว936แต่ว่าเลขเนี่ย หลายงวดแล้วนะครับเลขนี้หลายงวดแล้วนะที่ว่ามันยังไม่มา มันจะมาอีกบ่ล่ะ36มันเคยออกแล้วไดมันออก336มันบ่ครับ มันออก336ไปแล้วมันสิมาบ่ล่ะ แต่ก็อย่าลืมไปกลับนะ936ก็ดีครับอย่าลืมว่าอาจจะไปกลับเป็น39 69เนาะ ก็ลองมึงครับ หรืออาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้ก็ไม่แน่ ความฝันก็เป็นเพียงแค่ความฝันไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน ผู้ใดที่ว่าทักมาผมกับซื้อตามนั้นนะครับถามว่ากบนาซื้อเลขตัวไหนใครที่ทักมาผมก็จดไว้ผมก็ซื้อตามที่ว่าเพื่อนทักมาบอกนะครับ อาจจะซื้อน้อยซื้อเยอะก็แล้วแต่ความชอบเราสินะ งวดนี้เราก็ฝันได้ต่องวดผมก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังต่องวดคือในความฝันคือเจ้ามือไม่รับอีกแล้วมันอาจจะออกเหมือนกับ61ก็ได้ เราก็ได้โชคไปครับอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ61เพราะว่ามันก็บ่เหมือนกับเลข3ตัวแต่เลขของแกครับก็ เข้ามาเรื่อย ก็ถือว่าเป็นเลขที่ว่าไม่หลายหาง3ตัวบนหางเดียวเลขล่างหางเดียวที่แกเห็นในความฝัน และก็แกก็ได้ สั่งตุ้มกับผมไปอีกรอบหนึ่งจำนวนหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าแกบอกว่าแกก็กลัวจะหมดและก็กลัวไม่ได้ เพราะว่าแกก็จะเอาไปไว้ ให้ลูกหลานของเราปีใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแกก็ได้โชคมาเรื่อยเหมือนกันแกก็เลย สั่งกับผมประมาณหนึ่งใครที่ว่าสนใจใครที่ว่า ยังอยากสอบถามครับก็คือทักมาสอบถามผมได้ครับเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออยู่นะครับเนาะบางเทื่อ ก็ลองมาทักมาได้ครับหรือว่าอาจจะไม่ทันแล้วก็อย่าว่ากันนะครับนะผมจะขอพักไว้ก่อนสิครับจะขอพักในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งคือทุกคนที่ว่าทักมาหลังจากนั้นหรือว่าทักอย่างประมาณนั้นก็คือหลายคนจองไว้ก็มีนะครับเนาะจองไว้ก็คือก็ยังได้อยู่เพราะว่าผมก็อยากเห็นทุกคนแบบ ได้โชค แต่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้โชคเหมือนกันไหมแค่นั้นเอง โชคหนึ่งครั้งก็เรียกว่าโชคนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ถือว่าได้โชคเช่นเดียวกัน อยากพัก สัก พักหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งหลังจากนั้นค่อยว่ากันก็ต้องกราบขอบคุณป้าคำพันธ์และก็กราบขอบคุณทุกคนทุกท่านครับขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ ทั่วหน้าครับผม